สวัสดีวัยรุ่นไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับ วันนี้พวกเรา Killing Joke
วันนี้นะคะเราจะพามาทำอะไรไปบุกบ้านใครไปคุยกับใครอะไรยังไง เดี๋ยวตามพวกเรามาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแม็กเบาหวิวมายากลนะครับ หรือว่าโบโซแม็กนะครับ วันนี้ดีใจมากๆเลย อยากรู้ไหมวันนี้พี่เบาหวิวจะมาทำอะไร เดี๋ยวตามไปดูกัน
สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับพี่แม็กซ์นะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากทราบอะครับพี่ทำไมต้องเป็นโบโซเป็นโบล่ามได้ไหมครับ ขอโทษทีครับพี่ แล้วพี่เป็นโบโซมานานหรือยังครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ
นานแล้วครับผมสวัสดีครับ ก็เป็นมาได้ประมาณถ้านับ อันนี้ก็ประมาณ ปีที่6แล้ว เป็นมา6 ปีแล้วครับผมไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะ อันนี้ครับคือ ต้องไปติดโรคมาก่อน แล้วก็ถึงจะเป็นโบโซได้
สรุปพี่จะตลกหรืออะไร
ไม่ใช่โบโซ ครับ
แล้วผมอยากทราบแรงบันดาลใจในการที่พี่อยากทำอาชีพเนี้ยครับ
อ๋ออาชีพนี้นะครับมันต้องเกิดขึ้นจากคำว่าใจรักก่อน เรารักในสิ่งที่ทำเพราะว่าอาชีพเนี้ยเราอยู่กับ เสียงหัวเราะเราอยู่กับความสุขและที่สำคัญคือเราอยู่กับเด็กๆเราต้องอย่างแรกคือเราต้องรักเด็ก แล้วก็อย่างที่สองคือเราต้องมีไฟในตัว เราชอบผมทำอาชีพนี้เพราะว่า ผมฝันว่าเมื่อตอนเด็กๆผมฝันว่าผมอยากเป็นนักมายากล ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เริ่มเพราะว่ากลัว ก็ทำงานออฟฟิศไปเรื่อยๆก็กลัวแต่ว่าไม่ทิ้งความฝันนี้ จนในที่สุดก็ตัดสินใจ แล้วทุกวันนี้ก็ทำฝันสำเร็จแล้ว
อืมถือว่ามีความหมายมากครับพี่
ครับผม อ่า
แล้วอย่างเช่นอย่างเงี้ยไอดอลของพี่ที่แบบว่าจะนำมาการใช้การแสดงของพี่คือใครครับไอดอลอะไรก็ได้
ถ้าเป็นไอดอลนะครับไอดอลอย่างของผมเนี่ยผมจะ ถามว่ามีไหมเจาะจงไหมไม่ได้เจาะจงคือนักมายากล หรือว่าตัวตลกรุ่นเก่า ทุกคนเป็นไอดอลผมหมดเพราะว่าเขาคือ เป็นผู้แบบว่าเปิดทางให้เราได้ทำอาชีพนี้ผมดูทุกคนครับแล้วก็แต่ว่าจะถามว่าเราไปก๊อปปี้เข้ามาไหมไม่ได้ เราต้องคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่าเขาก็คือผู้ชักนำแนวทางให้เรา ได้เดินต่อถือว่าผู้ใหญ่ทุกคนเป็นไอดอลผมทุกคนครับ
ทุกคนเลยอะ
ทุกคนเลยครับ
ทุกคนเลยอะ
อืม
ยังไงก็ทุกคนอ๋อขอโทษครับพี่ แล้วส่วนใหญ่ที่พี่ไป <laughs> โอ้โห
ผมจะไม่ค่อยซ้ำเหมือนเดิม ผมจะใช้อย่างนี้ผมจะ ฟังจากเพลง ต่างๆที่ผมใช้เนี่ยสมมติว่าวันนี้รอบนี้ผมเล่นเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ รอบถัดไปผมก็ต้องหาเพลงเข้ามาใหม่เพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะบิวอารมณ์ใหม่
อืมครับผม
ให้ movement มันออกมาใหม่แต่ของมันเหมือนเดิม นะฮะแต่รับรองว่าดูแล้วก็จำไม่ได้หรอกครับ
โอเค แล้วพี่คิดว่าอาชีพของพี่เนี่ยครับมันช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวของสำหรับประเทศเราได้ไหมครับ
ช่วยครับ
ช่วยได้เยอะไหมพี่
ช่วยได้เยอะครับผม คนต่างชาติมาบ้านเรา เขาก็ ยังไงเขาก็อยากเห็นวัฒนธรรมต่างๆใช่ไหมครับของประเทศไทยเราก็มีรำไทยมีนู่นนี่นั่นของเราเราก็มี clown พวกผมเรียกว่า clown นะครับ
ครับ
ครับโบโซไม่ใช่ เราต้องใช้ชื่อว่า clown ประเทศไทยเราก็มี clown ประเทศไทยเรามี มาวิทยากลมีมายากลตอนนี้เราเป็นสมาคมแล้ว ก็เหมือนก็เข้ามาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ครับผมต่างชาติของบ้านเขาก็อีกแบบของบ้านเราก็อีกแบบหนึ่ง แล้วสมมติว่า เราได้มีโอกาสได้ไปเหมือนกับไปต้อนรับไปเล่นต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เยอะแยะครับ
แล้วสุดท้ายเลยพี่ที่ผมทุกอาชีพพี่อ่ะมันต้องสร้างรอยยิ้มให้กับคนทุกๆวันทุกๆวันอย่างเงี้ยพี่ผมอยากทราบความคิดพี่ว่าแบบพี่เวลาที่พี่ไม่ได้โชว์หรือแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เวลาที่พี่เครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพี่จัดการกับความคิดตรงนี้ยังไงอะครับ
ครับ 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 อ๋อก็คือถามว่าการเป็นนักแสดงจะเป็นแขนงไหนก็ตามแต่แล้วเล่นแล้วยิ่งอ่ะส่วนตัวผมดีกว่ายกตัวผมเป็นนักมายากลผมเป็นตัวตลก ทุกอย่างเนี่ยการสร้างเขาเรียกอะไรอ่ะการสร้างคุณภาพ ของแบรนด์เราเองของตัวเราเองเนี่ยมันยาก ทำยังไงให้ได้ให้เราได้ระดับคุณภาพที่เท่าเดิมเป็นอะไรที่ยากมาก นั้นคือทุกครั้งที่เรา ได้ออกไปทำงานเราจะต้องคิด คิดคิดเยอะเยอะเยอะเลยซ้อมซ้อมในหัวถึงตัวเราไม่มีเวลาที่ต้องมานั่งจัดของตอนซ้อมแต่เราซ้อมในนี้ ผมซ้อมในนี้ซ้อมในหัวทุกครั้งที่หลับตาทุกครั้งที่ได้นอนทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วก็มันจะทำให้เราเครียดไหมถามว่าเครียดไหมมันเครียดเครียดเฉพาะ ช่วงนั้นแต่พอเราขึ้นไปสู่เวทีปุ๊บทุกอย่าง มันหาย
แล้วสุดท้ายจริงๆเลยพี่อีกสุดท้ายจริงๆแล้วนะพี่
ได้ครับอีกหน่อยก็ได้พี่นะ
คืออาชีพเนี้ยมันมีการแข่งขันแบบระดับสูงกันไหมครับพี่แบบ
มีครับมี อย่างอาชีพเรานี่เราก็มี ก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วว่าเรามีสมาคมแล้วใช่ไหมครับสำหรับสมาคมวิทยากรแห่งประเทศไทย เราก็มีตอนนี้เราเป็น สมาคมวิทยากรแห่งประเทศไทย เราขึ้นสู่ระดับโลกเรียบร้อยแล้ว
อื ม
ครับผมแสดงว่าการแข่งขันเราไปถึงระดับโลก เราไม่ได้อยู่แค่เฉพาะ ภายในบ้านเราแล้ว ยิ่ง clown ก็มี ทั่วประเทศทุกชาติจะมี clown มีแบบนี้ จะมีหมด ล่าสุดบ้านเรา ก็เป็นได้ถือโอกาสจัดงาน meeting Clown World clown ทุกคนมารวมที่ประเทศไทย
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่แม็กได้ฝากผลงานทุกช่องทางของพี่ที่ทุกคนจะเข้าไปติดต่อได้ครับ
ได้ครับช่องทางแรกนะครับจากเพจ Facebook นะครับผมเพจคณะมายากลเบาหวิว นะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ Make a Wish Birthday Organizer ครับผม แล้วก็ที่ช่องทาง YouTube แล้วก็มีเบาหวิว Family นะฮะแล้วก็หรือว่าถ้านึกไม่ออกก็ 092-662-9384 เบาหวิวครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับสำหรับข้อมูลดีๆและการแสดงดีๆคือทำให้พวกเราได้ enjoy ไปกับมัน ขอบคุณมากครับพี่